บ้านเดี่ยวหัวหินพร้อมอยู่ ทำเลดีท่ามกลางธรรมชาติ ดีไซน์โมเดิร์น ใครที่ชอบอะไรใหม่ๆ บอกเลยว่าห้ามพลาด สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาชมบ้านจากโครงการ TerraThePrivacy พิกัดในซอย หนึ่งร้อยสิบสอง หลังนี้เป็น Type B สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย สองร้อย ตารางเมตร และพื้นที่ดิน แปดสิบห้า ตารางวา แบบบ้านของโครงการนี้เขาจะเป็นสไตล์โมเดิร์น ทั้งดีไซน์สถาปัตย์และฟังก์ชันภายในบ้าน มีสระว่ายน้ำอยู่หลังบ้านที่ออกแบบให้อยู่ตรงนี้เพราะอยากให้มีความเป็นส่วนตัว อยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม ยิ่งช่วงเวลาเย็นๆแสงสวยบรรยากาศดีมาก ส่วนหน้าบ้านพื้นที่กว้างเลยสามารถจอดรถยนต์ได้สองคัน และมุมนี้จะเป็นห้องเก็บของค่ะ ประตูหลักของบ้านทุกหลังจะเป็น digital door lock เปิดประตูเข้ามาจะเจอโถงทางเข้า พร้อมดีไซน์ที่เป็นทรงโค้งแบบนี้ เพิ่มความละมุนให้กับบ้าน พื้นที่ภายในก็มีความกว้างเลยนะ เชื่อมต่อแต่ละโซนได้อย่างลงตัว แล้วก็ที่เห็นเด่นๆอยู่กลางบ้านแบบนี้คือ glass courtyard ซึ่งจะมีช่องรับแสงทำให้ภายในบ้านมีความโปร่งโล่งสบาย มองแล้วก็เป็นมุมที่สบายตาดี ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของบ้านก็สดชื่น โซนครัว built-in มาให้แบบจัดเต็มที่เก็บของเยอะมาก มีเตาไฟฟ้าพร้อมเครื่องดูดควัน และซิงค์ล้างจานที่เป็นระบบน้ำร้อนน้ำเย็น คุณสามารถเปิดประตูบานสไลด์ออกสู่สระและสวนหลังบ้านได้ทางนี้เลยเข้ามาดูห้องนอน master พื้นที่กว้างสามารถเปิดประตูออกสู่ภายนอกบ้านได้ นอนห้องนี้ได้เห็นวิวสวยสุดๆ และเราดีไซน์ให้มีกระจกใส มองเห็นขอดกลางบ้านด้วย master bedroom มีห้องน้ำในตัวฟังก์ชันครบ สุขภัณฑ์ต่างๆ ได้มาตรฐานที่ดี มาพร้อมอ่างคู่ His and Her ให้ใช้งานกันแบบสบายๆ ด้านนี้มีโซนอาบน้ำมาพร้อมเครื่องทำน้ำอุ่น หรือถ้าใครอยากนอนแช่อ่างฟินๆ ก็มุมนี้ได้เลยก่อนจะเข้าไปดูห้องนอนอีกห้องทางด้านนี้มีพื้นที่สำหรับตั้งเครื่องซักผ้า หรือใครจะวางอุปกรณ์ทำความสะอาดก็ได้ ส่วนห้องนี้เป็นห้องน้ำที่สามารถใช้รับแขกได้ กั้นโซนเปียกโซนแห้งมาให้เรียบร้อย มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยค่ะ เข้ามาดูห้องนอนที่สองก็มีพื้นที่กำลังดีเลย ชมบรรยากาศดีๆหน้าบ้านผ่านกระจกมุมนี้ได้ด้วย Terra The Privacy จะมีเพียงแค่ สี่ ยูนิตเท่านั้น ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าบ้าน Type B ที่พาชมวันนี้ เหลือหลังนี้เป็นยูนิตสุดท้ายแล้ว แต่ยังมี type บ้านอีกขนาดที่ใหญ่กว่านี้ ใครสนใจอยากเข้าชมหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้เลยค่ะ